ยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยเป็นชื่อยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกนะครับได้รับชื่อนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่พันเอกเซอร์จอร์จเอเวอเรสต์นักสำรวจแล้วก็นักทำแผนที่ชาวอังกฤษ ซึ่งในกลางศตวรรษที่ 19 ในการสำรวจและการทำแผนที่ในภูมิภาคเอเชียใต้โดยจักรวรรดิอังกฤษเนี่ยได้ค้นพบยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกในเทือกเขาหิมาลัยนะครับบนพรมแดนระหว่างเนปาลและก็ทิเบตแอนดรูวอร์เนี่ยผู้ดำรงตำแหน่ง Surveyor General of India ต่อจากเซอร์จอร์จเอเวอเรสต์เนี่ยได้เสนอให้ตั้งชื่อยอดเขานี้ว่า Mount Everest นะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้บุกเบิกงานสำรวจแผนที่ในภูมิภาคนี้นะครับแม้ว่าเซอร์จอร์จเอเวอเรสต์ตัวท่านเองเนี่ยจะไม่เคยเดินทางไปยังยอดเขาแห่งนี้ก็ตาม แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนการที่บอกว่าโคลัมบัสค้นพบทวีปอเมริกานะครับจริงๆแล้วมันก็มีคนอยู่ที่ทวีปอเมริกาก่อนหน้านั้น เพียงแต่ว่าชาวยุโรปเนี่ยไปเคลมเท่านั้นเองว่าค้นพบก่อนจริงๆแล้วอินเดียนแดงอยู่ก่อนตั้งนานแล้วนะครับเหมือนกันนะครับยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่คือพูดง่ายๆชาวยุโรปเพิ่งค้นพบแต่ว่าชาวท้องถิ่นคนทิเบตกับคนเนปาลนะรู้จักยอดเขาแห่งนี้อยู่แล้ว และตอนที่คนที่ไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์เป็นคนแรกนะครับก็คือเซอร์เอ็ดมันด์ฮิลลารีชาวนิวซีแลนด์นะก็ต้องอาศัยชาวเชอร์ปานะครับซึ่งเป็นชาวท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นนะครับมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทิเบตตะวันออกเดิมเนี่ยเป็นชาวนาเลี้ยงปศุสัตว์แล้วก็ค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าข้ามพรมแดนระหว่างทิเบตกับเนปาลนะครับเซอร์เอ็ดมันด์ฮิลลารีเนี่ยก็ต้องอาศัยเทนซิงนอร์เก้นะครับซึ่งเป็นชาวเชอร์ปาเนี่ยนำทางขึ้นไปบนยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับนอร์เก้นี่ก็กลายเป็นฮีโร่ของชาติเนปาลแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ชาวเชอร์ปารุ่นหลังในการปีนเขาเอเวอเรสต์อีกด้วยนะครับงานวิจัยหลายๆชิ้นเนี่ยพบว่าชาวเชอร์ปาเนี่ยมีพันธุกรรมที่ทำให้พวกเขาอดทนต่อความกดอากาศต่ำแล้วก็ออกซิเจนน้อยในระดับสูงได้ดีกว่าคนทั่วไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่มานะครับว่าทำไมยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกเนี่ยต้องมีชื่อว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ด้วยนะครับก็ตั้งเป็นเกียรติให้กับผู้บุกเบิกงานสำรวจแผนที่ของอังกฤษนั่นเองนะครับวันนี้ถ้าชอบช่องเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ